บอกเลยว่าพี่ทายได้ทุกเพลงแน่นอน ฟังทุกวัน ฟังทุกวันลูกชาย
เสกมนตราอะไรสักอย่างมนตราจำไม่ได้
เทพมนตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอบชื่อเพลง
จำชื่อไม่ได้
มนตาอะไรวะ
ผิด
หนูจำชื่อไม่ได้อะ
อะไร
สวัสดีค่ะ
นิสนึงเลดี้เสดาค่ะ
KP Angel ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะก็จะมีเกมสนุกสนุกมาเล่นกันค่ะ
ก็คือทายเพลงในค่าย Whiteline Music นะคะ
กติกาก็คือ
กติกาก็คือ เปิดเพลงขึ้นมาเราจะมีเวลาให้3วินาทีถ้าเกิดว่าฟังแล้วเอ๊ะรู้แล้วว่าเป็นเพลงอะไรกดกระดิ่งปุ๊บแล้วก็ถ่ายขึ้นมาถ้า ตอบถูกแล้วคนที่ไม่ได้ตอบหรือคนแพ้ก็คือจะต้องโดนเขียนหน้า
บอกเลยว่าพี่ทายได้ทุกเพลงแน่นอน
หนูไปศึกษามาอย่างดีหนูว่ายังไงหนูก็ได้
จริงไหมเนี่ย ไปตอนไหนครับเนี่ย
เมื่อกี้
ว่าจริง เอาล่ะ พร้อมแล้ว
มองแล้ว
เราจะมาเริ่มจากเพลงแรกกันเลยนะคะ
เคพี่อย่าบังดิ
ทูจ้าทูจ้า
พี่จี้
ถูกต้อง
ไม่เดี๋ยวอย่างนี้โกงเกินเคพี่เอามือวางไว้อย่างนี้
อ้าวเหรอ
ต้องเอาไว้บนหัว
ไม่ได้
เอาไว้บนหัวเพราะว่าหนูเงี้ยแล้วหนูมือหนูก็คือเข้าไม่ได้อ่ะ
อ๋ออ๋อทำไมเคพีโกงอ่ะเคพีโกงเหรอ
ใช่ดู replay ได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะตัดสินยังไงดีอ่ะ
ฮะ
ข้ามไปเพลงนี้
ใช่ เราข้ามไปก่อน
ฮะ
เรามากายอ่ะไม่ใช่พระเอก ฟังทุกวัน ฟังทุกวันลูกชาย ไม่ใช่พระเอกที่เสกอะไรให้เธอก็ได้
ไม่ใช่พระเอกที่เสกอะไรให้เธอก็ได้
มาคือ intro คืออะไรหนูไม่รู้
มาจ้าหนึ่งกลุ่ม
เขาบ้านรู้จักไฝเสน่ห์ปะ ก็คือ เดี๋ยวมันเบี้ยว โอเคจ้า ไฝเสน่ห์ พบกันแล้วใส่เสน่ห์ เพลงต่อไป
โอเค
ปากดีค่ะ
ปากพี่มันขึ้นคำนี้เลยเหรอเพลงนี้ เนื้อเพลงอะ เพลงตัวเองอะ
ปาก
ดีเข้าไว้ไม่อยากให้ใครรับรู้ จะวาด
พี่เป็นพี่นะ
หนวด จะวาดหนวดไอ้พี่
พี่เป็นพี่นะ เหมือนพี่กินสาหร่ายมาแล้วก็คือเลอะปากอะ อะไรครับเนี่ย ไม่ยอมแล้ว
เอามือวางไว้บนหัว
ต่อไปหนูจะวาดขนจมูกแล้ว
มือวางไว้บนหัวมือวางไว้บนหัว
เหมือนกัน
เอามือวางไว้บนหัว
อ้าวจริงเหรอ
เพลงต่อไป
ฉันก็
หัวใจทศกัณฐ์
พี่มันเบาจังวะ
เบาอะไรน้องยังได้ยินเลย
ยังไม่ได้ยินเลย
ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป
ขนจมูก
เดี๋ยวไม่
หนูทำหน้าด้วย
เขาปั้นจะว่าแต่เขาปั้น เก่งทำไมอ่ะเก่งแทนเลยเหรอ จะว่าถ้าจะ ไม่ยอมอ่ะเพลงมันเบาอ่ะหูไม่ดีแล้วหูตึงแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะน้องยังได้ยินเลยอ่ะอะไรอ่ะ
แก่แล้วอ่ะ ศักดิ์ศรีคนโสด
หนูก็อย่างเงี้ย
ก็โสดละจ้าฉันโสดละจ้าไม่ต้องไปง้อใครเพราะรวยสวยแล้วมีปัญญา
หน้าคือแบบ
โสดละจ้าฉันโสดละจ้าไม่ต้องไปง้อใครเพราะรวยสวยและมีปัญญา
ขนจมูกเหมือนกันไหมล่ะ หน่อยๆก็หน่อยๆละ แกไม่อยากขำดิ แกไม่เอานี่
เพลงอะไรอะ
คุณ ทุกคนผู้ชมคะแกไม่เอานี่มากันค่ะ เอาข้อสอบ อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เออ
เทพสามตา
มอนมอนมอน
ห้า สี่
มอน
เทพสามตาเทพ
สาม
มอน
สอง
สามตา
เสกมนตราอะไรสักอย่างมนตราจำไม่ได้
เทพมนตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอบชื่อเพลง
จำชื่อไม่ได้
มนตาอะไรวะ
ผิด
หนูจำชื่อไม่ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้อีก5 วิ
ชื่อเพลงอะไร
มนตาอะไรวะ
เอามือวางไว้บนหัวสิ
หนุมานนักรบมนตราปะ หนุมานนักรบมนตราปะจำชื่อไม่ได้
หนุมานนักรบมนตา
ใครจะตอบ
ตอบไงกดไปแล้ว
ไม่รู้ว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรนะ
เกือบถูก
อ่ะเปิดมา
เสกมนตรา
หนุมานมนตา
หืมผิด
เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้ว
อะไรหนูไม่รู้
เดี๋ยวยังไม่ได้กดเพลง ใจเย็น
ใช่น่าจะใช่แล้ว นักรบมนตา
ถูกต้อง
อะไรหนูเสกมนตาเสกมนตา
เสกคาถา
เสกมนตาเสกมนตา
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วรายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆ
เมื่อกี้บอกจะเขียนอะไรพี่นะ
คิ้ว
คิ้ว ยูอาจจะ so cute นะ KP so cute ก็คือเราจะมี
พี่จะได้เขียนคิ้วหนูแค่ข้างเดียว
ได้
เพราะว่าหนูจะมาเขียน
ได้เพราะว่า
คิ้วให้พี่
เอาข้างเดียวใช่ปะ ข้างเดียวใช่ไหม
ข้างเดียว
โอเคข้างเดียว แต่ว่าเราเป็นคนคิ้วโก่ง เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
สวยจัง
พี่น้องอะ
สวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะ
เรายังไม่อยากให้น้องแบบล้างหน้าเยอะนะ
สายตาเมื่อกี้สายตาเมื่อกี้ สายตาเมื่อกี้คือต่อไปเอามือบนหัวจ้า
ไปไหนได้บ้างขอไปยืนข้างๆได้ไหม
ถูกต้อง
ฉันจำเสียงนกได้ เพลงเราไง
เพลงเธอสองคนนะ
อ้าวเหรอ
ไปไหนได้บ้าง
ไม่รู้
ที่สองก็มาแล้ว
ไปไหนได้บ้างขอไปยืนข้างๆได้ไหม
อย่าบอกพี่นึงจะโดนมากกว่าหนูไง
อย่าบอกพี่นึงจะโดนมากกว่าหนู
น่ารักเชียว โอเค
หนูเตรียมแล้วยังไงหนูก็ต้องได้
จ้า ห้า
เพลงใหม่อ่ะ
สี่
โอ้รู้แล้ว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 หนูขอได้ไหม
ได้ต่อ
เดี๋ยวดิเราเปิดเพลงก่อนดิใจเย็นเปิดเพลงก่อน
แล้วเขาให้คุ้ม
ถูกต้อง
รักเขาให้คุ้มกับที่ทำฉันเสียใจรักเขาต่อไปไม่ต้องแค่ต้องสนใจ
พี่เป็นคน
เราดูตั้งใจมาก
พี่ต้องมีร่องแก้ม
เราแค่
เคพีสร้างร่องแก้วให้พี่
เปิดแล้วนะ
ดอก จะพูดว่าเห็น
ตอบสินะตอบ
ตอบ
เธอยิ้มเหมือนมีดอกไม้เบ่งบานในใจฉันจนไม่ทันระวัง เมื่อผิด ร้ายของมวลดอกไม้เข้าสู่หัวใจ
เราก็คือ KP เป็นคนจมูกกว้างเป็นคน พี่อยากให้ KP แบบหายใจคล่อง มันเบี้ยว
แต่ตาพี่หนึ่งบ้าง ตาพี่หนึ่งบ้าง
หน้าอย่างแค้นหน้าอย่างแค้นเลย
อ่ะพร้อมเอามือวางไว้บนหัวจ้า
แช่งมั่ง
เอาถูกต้องทำไมเพลงเธอไม่รู้ทำไมเพลงเธอไม่รู้
เปิดบ่อยมาก
ทำไมเพลงเธอไม่รู้
FCKP Angel
ทำไมเพลงเธอไม่รู้
ไปรักกันไกล
ไปรักกันไกลๆเพราะฉันทนไม่ได้ที่เห็นเธอกับเขารักกันและทิ้งฉันไป FC KP Angel
ๆอืม
เกลียด
อืม
เกลียดหน้า
อืม อะไรดีนะ ยิ้มกว้างแล้วกัน รอบนี้ยิ้มกว้าง
อืม อืม ยิ้มกว้าง
ยิ้มกว้างยิ้มกว้าง
เพลงสุดท้ายแล้วนะ
เพลงสุดท้ายแล้ว
โอ้เพลงสุดท้ายแล้วเหรอพี่จี้ อะไรอ่ะ ผมมีเลยด้วย
ห้า สี่
อะไรวะ
สามสองหนึ่งศูนย์เอาใหม่เอาเปิดต่อ
อีปิกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไว้บน
ว่าไปบนหัว อีปิกเหรอ
ผิด เปิดต่อพร้อมเอามือไว้บนหัว ตอบ ห้าสี่
หนูขอตอบได้ไหม
สามสอง ศูนย์
เออ
เพลงอะไรวะ
ปุ้ง
ต้อง
อะไรเพลงอะไรนะ
มุง
ไม่เคยฟังขอโทษ
ขอสอง
โอ้โหเหี้ย อ๋อ
ไม่คือ
ไม่เคยฟัง
ไม่ได้เปิดบ่อยเคยฟังแต่ไม่ได้เปิด
อ๋อ
หนูจะสร้าง จมูก ให้พี่หนึ่งเนี่ย
โอเคได้
ขอ
พอไหม
พอไหม พอไหมไม่ใช่ว่าขายพอไหมหมายถึงอายไลเนอร์พอไหม พอเนาะอายไลเนอร์พอโอเค
ขออีกได้ไหมพี่จี้
พอแล้ว
ผู้ชมเรียกร้องมาว่าขออีกหนึ่งเพลง นะคะ
เพลงเดียวเอง เดี๋ยวหนึ่ง
อะไรนะขออีกหนึ่งเพลง
ใช่ เป็นแมตช์สุดท้ายท้ายสุด
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ
หนูต้องไม่โดนแน่นอน
ขออนุญาต search หาเพลง
มันคือความ
ความสัมพันธ์ <laughs> ความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้
ผิด
จำชื่อไม่ได้
เอามือวางไว้บนหัวเอามือวางไว้
ความสัมพันธ์ที่โคต
เอามือวางไว้ผิดคุณตอบผิดไปแล้ว
รจะดีความสัมพันธ์
พร้อมเอามือวางบนหัว
แต่มันยังไม่ครบ5 วินะ
ไม่ตอบผิดแล้ว
ก็ตอบผิดไง
พี่ รู้สึกว่าทำไมตอนนี้ไม่ควรทำหน้าตาแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่โคตรจะดี
อ่าถูกต้อง
มันคือความสัมพันธ์ที่โคตรจะดีแต่มัน
มันคือความสัมพันธ์ที่โคตรจะดีแต่มันเป็นไปไม่ได้
เปลี่ยนสีไหม
ไม่
ไม่เอาเนาะ เราแบบว่า ช่วงนี้พักผ่อนน้อยเหรอ เราจะไม่เขียนตา KP โอเคป่ะ
จะเขียนใต้ตา
เขียนใต้ตาได้ เขียนใต้ตาแบบใต้ตาแบบนี้นะ แบบว่ามีร่องตาแบบว่า
อย่างเงี้ย
อายุเยอะอายุเยอะ
น่ารักเชียว
โอเค
โอเค และผู้ชนะสำหรับวันนี้ก็คือ นิสหนึ่งเลดี้สีดา
เย้
ค่ะก็พวกเราทั้งสองคนนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนติดตามพวกเรามาใครที่อยากดูคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะคะก็ติดตามพวกเราได้แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์มาว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไรกันอีกนะคะก็คอมเมนต์นำเสนอพวกเรามาได้เลยนะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง WhiteLine TV กันด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย